สำเร็จไหมอา
อะไรนะ
ดิจิตอลวอลเล็ตสำเร็จไหมคะ
ไอ้ถามผมผมต้องบอกว่าไม่สำเร็จ และถามผมต่อไปอาจจะมีการสอบสวนทางคดีเรื่องนี้ ผมทำคดีให้ทักษิณ7 คดีนะ ในระหว่างอยู่เมืองนอก ถ้าใครพูดเท็จ ให้วิบัติพูดจริงขอให้เจริญ
ในส่วนไหนที่ต้องสืบสวนของดิจิตอลวอลเล็ตค่ะ ในส่วนขั้นตอน
โอ้ยบานเบอร์
ระบบหรือยังไงคะ
เอาไปพูดไปก็หาว่าครู ไปพูดไปก็หาว่าแบล็กเมย์ก็ไอ้พรรคเพื่อไทยมันชอบออกข่าวอย่างนี้ พูดไม่ได้ เรียบร้อย
ประเมินสถานการณ์การเมืองหลังจากนี้รัฐบาลจะเป็นยังไงบ้างคะในสถานการณ์ค่ะ
รัฐบาลน่ะ เจ๊ง ฟันธงยกออกเลยเจ๊ง อยู่ไม่ได้แล้ว ก็มันพก ปืนคนแล้วก็บอกอยู่ข้างหลังเนี่ย
ปืนหรือมีดคะปืนหรือมีด
นะ
ปืนหรือมีดคะ
ปืนแต่ปืนพลาสติก
ปืนเลย
ทำไมครับอา
ไม่เอาจริงนะ
ขู่เฉยๆขู่
ทำไมฮะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
พรรคร่วมเหรอคะพี่หมู
ที่อาจารย์มาที่อาหมายถึงนะฮะว่าที่พกปืนคนละกระบอกคือพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองครับ
รอคนพลาดเลย
ที่เจ๊งนี่ถึงขั้นจะต้องเปลี่ยนนายกหรือยุบสภาไหมคะ
หมายถึงอะไรฮะ
รัฐบาล
อ๋อถ้าพูดอย่างนั้นก็รู้มากไป